สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ช่องต้าวเบิร์ด หลังจากที่เขาไปอาบน้ำแล้วบางอย่างปีนเขานี่นะครับปีนไปอาบน้ำ แล้วก็ปีนออกมา แล้วก็สิปีนเข้าไปไหมครับ เห็นอ้วนๆยังที่กับผิวอยู่เด้อ เนี่ย เรียบร้อยครับ นี่ ปีนเข้ามามาอาศัยอยู่ข้างในพี่ครับ มาซักผ้าน้องเดือดขึ้น มาเบิ่งชีวิตการเป็นอยู่ของนักดนตรี ส่วนมากพี่น้องเสียในชีวิตของ พ่อใหญ่หวัง อ๋อส่วนมากเขาจะอยู่กับพ่อใหญ่หวังกับ กับแม่ดู โอ้เสียเครื่องบิน ตอนนี้ผมจะให้พี่น้องมาเบิ่ง ชีวิตการเป็นอยู่ของกันอีก อีกส่วนหนึ่ง พ่อใหญ่หวังยามน้ำละ นี่กอกอยู่ข้างนอก ปลาหำเลย เนี่ยพี่น้อง จันตั้มครับผม
ฮัลโหล
จันตั้มมาถ่ายคลิปนะวะช่วงนี้วะ
ไฮ
โอ้ โอ้ไอ้ฝุ่น
โมแมนไอโฟน
โอ้
ยังบ่มีบารมี บารมียังบ่ฮอด
บ้า ระดับจันตั้มเนี่ยโอ้น้ำกำลังฝุ่นกำลังอะไรครับ
เอาหางลงมาตรงน้ำนี่หาไป
อาจารย์คนนี้นะโอ้อาจารย์กันใช่ไหม โอ้ ขอบคุณครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตรงกลางตรงกลางเข้าอะไรวะ
เออยังกัดวะ
หมดดิ
พี่น้อง ท่านั้นจะเป็นจันบูด มื่อนี้มามาเบิ่งวิถีชีวิตแก๊งนี่ครับ แก๊งคนป่าแก๊งนี่ ผู้ใดมักสบายไปทางอื่น ผู้ใดมักทุกข์มักยากมาแก๊งนี้ครับ แก๊งนี้บ่ บ่ใส่ไฟ บ่ใส่พัดลม แก๊งนี้ใส่แต่ปี กับยางเข้าป่าแก๊งนี้ ขาดพ่อใจพ่อใจนอนอยู่นอกหมู่ เครียดให้หมู่ว่ามื้อนี้บ่เข้ามาทางในน้ำหมู่นี่ พ่อใจไหม พ่อใจกับจานเหลี่ยม นี่แหละผมจะนอนอยู่ตรงนี้แหละครับ ขออนุญาตปูสาดประมาณนี้ ปูสาดสักครู่สักครู่ โอ้ย นอนทั้งรถบ่ได้นอนทั้งนั้น ในนี่แหละ นอนทั้งในไปเลยจ้า โอ้ยไม่เป็นไรนะ คุณนะพัดลมก็มีใส่เอาบันไดอีก
อืม ต้องหาล่ะ แล้วแล้ว
ทดสอบแล้ว มาเซฟเปิดเบิ่งแล้ว
มีพัดลมบอมหมดแล้ว
มีลมไหมพ่อ
มันว่าตะเวนก็ดีนะ
เดี๋ยวอาคาร ลองดู
เอ้ย
ลองดูลองดู
ปืนกระตุก
โอ้ย
จำนี่แหละจำนี่แหละ
มันเป็นปูนในข้างใต้นี่ ได้มอง ได้มองอยู่แล้วมันโอ้ ขอบคุณนั่นหมวกจากแม่พักเห็นไหม
ครับ
หมวกแม่พักได้เหรอ
ครับ
ขอบคุณหมวกจากแม่พักครับโอ้ยหมวกงามไหล ขันมาทรงนี่แหละผมมากโลด ทรงมันมีปีกใหญ่ๆเนี่ยมันกันแดดได้จังหรอกความหมาย เพราะว่าที่เป็นหมวกกูยิงหมวกกูใช้ใช้เบิดว่าแต่มันเป็นปีกใหญ่ๆบานนะซับกระด้งนี่ครับ กันแดดครับใช้กันแดดที่สุดดอก มีมากมาย สิ่งที่สำคัญก็คือต้องชาร์จแบตซะก่อน โอ้เย็นช่วยๆกันเหรอ นั่นดูเถอะ ปลั๊กก็ใช้ได้ พี่น้องทางขอนแก่นมาเด้อครับมื้อแลงเล่นคือเก่าครับ ฝนตกเขาก็เล่นคือเก่าขันบ่แห้ง แต่ว่าเมื่อคืนนี่พ่อของแท้เมื่อคืนนี่ มันตกลิ้นลิ้นเบิดคืนนะ เขาก็เลยบ่ฮู้ว่ามันสิแห้งตอนใดซั่นดิ ถ้ามันบ่ตกเลยแล้วมันมามันพอมันพอสิฮู้ว่ามันเก็บของทันอยู่ แต่ว่าอันนี้มันตกลิ้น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 มาเบิดคืนแล้วมันมันมันมาอ้าโลดบัดนี้ ก็เลยบ่รู้บ่รู้ว่าบาทลงมันสิลงบาทใด มันก็เลยเอาของบ่ทันเลย แล้วก็ตอนนี้บ่ฮู้ว่าเบสสิดังบ่ เพราะว่า ยกกล่องขึ้นเมื่อคืนก็น้ำไหลจากรถออกมาจากเบส มันสิดังบ่มันสิติดบ่ตอนนี้ คันติดแล้วมันจะมีเสียงแทรกซ้อนบ่ก็บ่รู้ นี่แต่เสียงพ่อใหญ่หน่องมาแล้วพ่อใหญ่หน่อง ย่างไปสินอนเนาะพ่อใหญ่หน่องเนาะ พ่อใหญ่บูดหลับไปเนาะ อยู่กันจังซี่แหละพี่น้อง อยู่จังซี่ละมื้อนี้ มื้อนี้ต้าวเบิร์ดมา มาอยู่ใน ชุมชนคนป่ามื้อนี้ แยกออกจากหมู่
นี่น้อง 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 รถไฟชาร์จบ่รถอ่ะ ไฟมันชาร์จบนรถอ่ะ เวลาเรียนรถไฟมันชาร์จบ่ ชาร์จ เจ เจเจตัวไหนเฮ้ย เจตัวไหนไม่ชาร์จ เฮ้ยเจตัวไหนไม่ชาร์จ
คือพี่น้อง <laughs> อาจารย์ตั้ม อาจารย์ตั้มหำหวาน โอ้ยบ่ทันได้สัมภาษณ์นักดนตรีคนอยู่ ช่องช่องใหญ่เพิ่นสัมภาษณ์ไปแล้วช่องหลักช่องนักดนตรีหลัก เดี๋ยวหามือว่างก่อนครับ เอาพุละชั่วโมงก็พอละ เอาพี่น้องโอเคครับคลิปนี้ไว้เท่านี้ละ ขออนุญาตพักผ่อนก่อน พ้อกันคลิปหน้าครับขอบคุณสวัสดีครับ
แล้วเรียนหรือมันเกียร์มันเรื่อง